คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นทินแดนไกล คันบ่ไปหำเฮียนหังสิบ่มีดอกความฮู้ ถึงสิมีความฮู้เต็มพุงคุ้งปาก ยามต้องบ่ได้ คันยามต้องบ่ได้ ไผสิย่องดอกว่าหมานพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ครับสวัสดีงามครับพี่น้องครับพ่อครับผมอีกแล้วนะครับกับป๋าเชาแจวบองแจวบองป๋าเชา ถังเช่านอกเขตเทศบาลพี่น้อง บ่อยากพากครับบรรยากาศหน้าผม งาม งามแต่ให้นี่แหละ <laughs> ให้อื่นบ่ปานใด มายามตรงครับพี่น้องมายามตรง เบิ่งว่ามันสิหมานบ่ อ่าลางคนก็สิบ่ฮู้จักตรงเนาะเป็นแนเป็นแนวใด อันนี้เขาเรียกว่าตรงนะครับตรงตรง คนไทยจะจะสิเอิ้นว่างได้เด้อคนไทยคนไทยก็ สิมีบ่บุล่ะ สิฮู้จักตรงบ่บุคนไทย นั่น ยามที่ยามมันออกปลายมันจุ่มเปิดเปิดออกจักหน่อยพี่น้อง บ่อยากได้ปลาดอกอยากได้แต่อีปูเดียวนี่ อยากได้แต่อีปู บ่อยากได้ปลาปานใด คืออยากอีปูแหมอยากคืออยากป่นอีปูพี่น้อง อ้าว เจ็บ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 บ่ทันเบิด อ่า อยากได้อีปูก็ได้อีปูสมใจอยากอยู่ตลาด มาแม่ออกมาแม่ ห่างอยู่ถึงเครื่องขุด ไปออกไป นั่น ก็มัดไปคือเก่าไปที่นี่ ปึ๊บ อ่า <laughs> เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ เบิ่ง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 พี่น้อง พูดนะอุ้ย โซ่กล้ามมีโซ่กล้าม นี่อีกระปูอันนี้เขาเอิ้นอีกระปูอุ้ยเบิ่งกล้ามนะพี่น้อง อุ้ย อ้าว แมงอันนี้บ่เห็นดนละครับแมงอีดแมงอีด โอ้ แก้ว ไปพี่น้องมานี่ไปป้นอีปู ไปป้นอีปูอยู่ในบ้านมื้อนี่ ไล่ไล่เบามากก็ได้ซับนี่พี่น้องไปป้นอีปูกัน วิธีการเฮ็ดป่นอีปูครับมื้อนี้ <laughs> ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาอีกระปูลงครับ ทิ้งลงไปเลยทีละตัวสองตัวขั้นป่นเนี่ยไม่ต้องใส่หลายตัวเออ โอ้ รอดไป นี่ ป่นบ่ต้องใส่หลายตัวครับที่เหลือสิปิ้ง บ่ต้องดราม่าเด้อ <laughs> แล้วก็บอกพริกหน่วยลงไปน้ำครับต้ม ต้มมันสุกๆน้ำเห็ดมันยังสิแซ่บ มันสิตำเข้ากัน น้ำปลาร้าลงไป ปล่อยให้มันสุกครับที่นี้ ปล่อยให้มันสุกสากอน บ่เว้าหลายพี่น้องเจ็บคอหอมห่วยห่วยอยู่เลยเป็นไงพี่น้องพี่น้องมีแต่โครงใหญ่ๆเอาลวด ไม่พูดมากเจ็บคอ เดียกน้ำปลาใส่เนาะแกดองออกแล้วบัดนี้โอ้ย สุขใดจะไหนเท่าอีสานบ้านเราล่ะพี่น้อง อุ้ย หอม โอ้โห ตำใส่บัก ตำใส่บักขามมึงเด้เนาะโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จงไปตำใส่บักขามทั้งหน่อยหรอกพี่น้อง เอาต่อไปก็เป็นการอ่าขั้นตอนการ เฮ็ด เฮ็ดป่น ป่นยี่กับปูพี่น้องไม่ได้กินดนนะครับ อันดับแรกนะครับให้เฮาตำบักพริกซะก่อน ตำบักพริกที่เฮาต้มไว้นะครับตำ นี่ครับ บ่ต้องเบิ่งหน้าโอ้ยบ่ต้องเบิ่งหน้าผู้เฮ็ดก็ได้ดอกมันสิบ่อยาก <laughs> พอตำแล้วแล้ว ให้เฮาใส่ตัวนี้ครับผักชีหอม ชีหอมใส่เพื่อให้มัน ตำให้มันแหลกๆเพื่อให้สีมันเป็นตะเบิงสีมันเป็นตะกินครับสีมันจะออกมาเหลืองผสมเขียวครับอันนี้ แล้วกินมันก็สิหอมละมุน แล้วก็ใส่อีปูที่เฮาต้ม สังเกตเบิ่งนะครับนี่ ถ้าเป็นอีปูตัวผู้มันสิมีเตียวก็เอิ้นเตียวตัวนี้เอาออกนะครับ ขนาดมันสิแข็งตัวแม่ที่เป็นกระดองแบบนี้ครับท้องมันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เขาก็เอาออก นะครับ ดองกระจงไว้ท่า ดองกระจงไว้แต่จ้ำ เดียกน้ำปลาใส่เล็กน้อย บอกซื้อแต่พี่น้องทั้งเห็ดทั้งน้ำลายแตก เมนูนี้บ่ได้กินโดนเลยครับโดนอีหลี เมนูนี้ไม่ได้กินนานแล้วเอา ลวกผัก ลวกผักกันจองไม่ลวกหรือต้มหมูแต่ถ้าไปเปื่อยมันสิแซ่บกว่าครับ ถ้าไปเปื่อยมันสิแซ่บบ่ต้องห่วงตำบัดนี้นี่พี่น้อง ตอนตำระวังอย่างหนึ่ง ให้เอามือขังไว้คันบ่ซั่นมันสิฟงใส่ตา <laughs> ตามพี่น้องตำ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 เฮ็ดบ่ยากจักเม็ด ใส่เวลาบ่เกินห้านาทีครับ แล้วเราก็ ใส่แป้งนัวนิดนึงบ่ต้องใส่หลายนะครับแป้งนัวครับใส่หน่อยๆ ใส่หลายมันสิหัวเถิบ แล้วก็ตักน้ำ ตักน้ำน้ำปลาแดกที่เขาต้มมื้อเช้านี่แหละต้มบังหัน ผู้ใดแบบอยากจ้ำแบบ โป้หนีบก็อย่าใส่หลาย ผู้ใดอยากจ้ำแบบ น้ำลวงๆก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ แล้วแต่มักไผมันอันนี้ เอ้ย แล้วล่ะครับซ้ำนี่เด้ เอาผักลงอีกจักหน่อยแบบที่นี่ แล้ว แล้วแล้วพร้อมกินแล้วครับพี่น้อง พร้อมกินแล้วพร้อมกินแล้ว ตั้งแต่เสียงกับพอแห้งละ มือได้กับขวดได้โคกใส่กันนะรถ <laughs> รุ่นนี้บ่ต้องซิมครับรุ่นนี้บ่ต้องซิมรับประกันความแซ่บ อ่ะ ถ้าผักสุกเราไปกินข้าวกันบัดพี่น้อง อ้าวบัดนี้มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องบัดนี้แล้ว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  อุ้ยเจือสิได้กิน เขาง่ายตาเหลือกอีกคือเก่า เกือบสิบเอ็ดโมง <laughs> เมนูนี้นี่ใช้เวลา ตอนเฮ็ดบ่ดนนะครับ มันไปดนตั้งแต่ตอนไปยามมาหมดละไปยามตรงหมดละ โอ้ยเทื่อสีแล้ว <laughs> อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หยังบุ พ่ออยู่ข้างทางบางหัน เขาเจ้าขายอยู่ข้างทาง <laughs> โอ้ เอา ลืมอีกแล้วจะมันเฝ้า ก่อนกินข้าวครับถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลครับพี่น้องก่อนกินข้าวถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกสามสิบแคปซูลสามสิบแคปซูลเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทจ้า มามามาพี่น้องมามามากินน้ำกันครับประเทศนี้โอ้ยอันแมงบ่พอสองเนี่ยอยู่เจียได้ก็มีเอาโลดเนาะ แมงไม่พอสองตักแจ่วบองปลาเศร้ามากินมันกันหน้า วับ มือได้ว่าสิบ่ขายของก็ได้ขายคู่มือเอาโลด <laughs> คำแหลกคำแหลกครับพี่น้อง อืมขอตะดอก บ่อยากห้องว่าอื้อหือดอกพี่น้อง โอ้ยเนาะตรงนี้ ที่ปูตัวนี้ครับกล้ามใหญ่ใหญ่ นี่เตียวมันครับเป็นตัวผู้ปูตัวผู้มันจะมีเตียว เฮ้ยพี่น้อง จำแจวปลาบองมาจุโอ้ยจำแจวบองปลา กับมันอีปูไหม โอ้ยปวดแล้วพี่น้องปวดแล้วปวดแล้ว ธรรมดามันต้องเอา ธรรมดาต้องเอาน้ำปลาเดียกใส่พี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ธรรมดา ว่าสิบ่อื้อก็ได้ เดี๋ยวอื้อจนได้ มันแล้วมันแล้วครับมันแล้วพี่นี่ โอ้ควนห่วยห่วยเลย ยังห่อนๆอยู่พี่น้อง ผักขมผักขมใหญ่ครับ ผักขมใหญ่ กินกับปนอีปูเนี่ยโอ้ย สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็นแล้วพี่น้อง ก็พักกันจอง น้ำไม่ น้ำไม่ลวก เอิ้นน้ำไม่ลวกแต่ว่าที่จริงต้ม <laughs> พากันเอิ้นผิดมาแต่ดนแล้ว น่าจะเอิ้นน้ำไม่ต้ม ลูกสาวจองครับลูกสาวจองโคงอีปูหรือบ่กล้ากิน เขาจอง โอ้ยบ้านตำไทยก็บักขามหน่อยนะพี่น้อง เมนูหมูสวย หมูสวยสิจัดมัน โอ้ย มันเป็นอย่างคือเข้ากันคักแน่เนี่ยครับเพราะกันจอง กับป่นปลากับ ลวกผักหมนี่ กินบ่ทันพ่อห้องพ่อไห้พี่น้องหิว <laughs> เผ็ดบ่เผ็ดปานใด เพื่อลูกนำ จำแจ่วตืมเอาแซ่บคือเก่า ว่าตัว กินไวๆจังซี่ <laughs> อิ่มไว้ <laughs> คุยเอาพี่น้องคุยเอา แซ่บจนบ่มีแนวเว้าพี่น้องมื้อนี้อีหลีแซ่บแซ่บ โพดแล้ว แซ่บหลายจนบ่อยากปากอยากเว้ากินแล้วกิน ยัดเอายัดเอาจนอิ่มพี่น้อง <laughs> ผมปืนจากวางดอก โอ้ยอิ่ม โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับสูตรที่ผมให้ไปแค่นั้นแหละรับประกันแซ่บเฮ็ดป่นนี่ป่นอีปู ตามคลิปนี่แหละครับ โอ้ยสุดยอด ซ้ำนี่แหละพี่น้องอิ่มเหรออิ่มแล้วมื้อนี้ไปหานอนเว้นกัน <laughs> สวัสดีครับ